สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย ในเล่มสีส้มนี้นะคะ ทบทวนนะคะเมื่อ ครั้งที่แล้วเราเรียนจบไปในหน่วยการเรียนรู้ที่1แล้วนะคะในเรื่องของพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวเลขไทย นะในชั่วโมงนี้เราจะมาเริ่มต้นเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย เราเปิดไปหน้าที่12นะคะหน้าที่12ก็จะเจอกับเรื่องของมาตราตัวสะกด นะคะซึ่งสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคำในภาษาไทยมีทั้งคำที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด นะคะคำที่มีเสียงตัวสะกดเหมือนกันจะจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดมาตราเดียวกัน นะคะมาดูซิว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่2เนี่ยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดทุกมาตรานะคะเริ่มตั้งแต่แม่กอกา แม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กกแม่กดแม่กลแม่กบ นะคะเราจะได้เรียนทุกมาตรานะคะแต่สำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนใน มาตราแรกก็คือมาตรากอกา นะมาตรากอกา ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาลองมาทายปริศนาคำทายกันสิ อย่างเช่นข้อที่1สัตว์ชื่ออะไรอยู่ในน้ำจืดหัวคอหดยืด หลังมีกระดอง คำตอบก็คือเต่านะเต่านะ ข้อ2ฉันเป็นสัตว์ป่าหน้าตาคล้ายแมวใครเห็นฉันแล้ววิ่งแน่วหนีไป อะไรเอ่ยคล้ายแมวคำตอบก็คือเสือนะคะเสือ ข้อ3ฉันมีสองขาขันจ้าแต่เช้าปลุกพวกขี้เซา เร็วเข้าตื่นที อะไรคะขันตอนเช้าๆนะปลุกเราเหมือนจะเหมือนนาฬิกาปลุก คำตอบก็คือไก่ ถ้านักเรียนสังเกต3คำนี้ดีๆนะคะทั้งคำว่าเต่าเสือไก่3คำนี้ไม่มีตัวสะกดสักคำเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลย ก็จะถูกจัดอยู่ในมาตรากอกาเพราะมาตรากอกาจะไม่มีตัวสะกด นะคะอันนี้คือข้อสังเกตนะคะมาตรากอกา เปิดในหน้าต่อไป มาสู่เนื้อหาสิคะ มาตรากอกาหรือแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกด นะคะมีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว นะคะนอกจากนั้นคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะในชีวิตประจำวันเราก็มีเยอะแยะแต่ในหนังสือนี้เราจะยกตัวอย่างคำว่ากำไลทะลุ มะระกะปิอันนี้คือมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น นะคะ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่1เราได้เรียนมาแล้วสระเสียงสั้นเสียงยาวนะคะ อันที่2คือคำในมาตรากอกาที่ผสมสระเสียงยาวเช่น มือขวา นะแม่ค้าถือของมองดูสีแดงปลาทู อันนี้คือมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว นะคะอันนี้คือคำที่อยู่มีภาพประกอบนะคะถือของปลาทูมะระกำไล นะคะอันนี้ก็คือมาตรากอกา นะมาตรากอกา สรุปง่ายๆคือมาตรากอกา จะไม่มีตัวสะกดแต่ จะผสมด้วยสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาว อันนี้คือลักษณะของแม่กอกานะคะ อันนี้คือของแม่กอกาเราจำไม่ยากนะคะนอกจากที่เขามายกตัวอย่างในหนังสือเราอาจจะ ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นคำว่ามือ คำว่า อะไรคะหู คำว่าอะไรอีกตา นี่ใช่ไหมคะพวกนี้จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะหูตาอย่างนี้นะคะไม่มีตัวสะกดก็ยังถือว่าอยู่ในมาตรากอกา นะจำง่ายๆมาตรากอกาก็คือ คำที่ไม่มีตัวสะกดแต่ผสมได้ทั้งสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาว นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องมาตรากอกานะเราจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปเรามาเรียนเนื้อหาต่อจาก มาตรากอกานี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ